สังขโยขย่างเต้น สามายืนตั้งเถียง หอมแต่คำปากเกี้ยง สังเจ้าห้ามบ่ไหว ของหนักเจ้าซ่างถือได้ ไปมาโดยง่ายคำเอ๋ย สามาปากบ่พ้น เสียงเจ้าบ่ได้ยินแท้นอ ก็ขอสวัสดีนะครับ พบกันอีกแล้วกับฮักผญาคำคมนะครับ ก็ได้นำผญาพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาฝากเช่นเคยนะครับ ซึ่งผญาบทนี้เป็นผญาที่ได้มาจากหนังสืออินทิญาณสอนลูกนะครับ ซึ่งความหมายก็คือว่า ขนาดเราดิ้นรนขวนขวาย ดิ้นรนขวนขวาย แทบตัวแทบขาด เพื่อจะยืนได้ เพื่อจะมีประสบการณ์ได้ เพื่อจะวิวัฒน์พัฒนาชีวิต คุณภาพชีวิตได้ แต่สุดท้ายเราก็ต้องมาเสียกับคำล่อลวงคารมหวานของคนบางคนบางจำพวก ที่มาหลอกล่อให้เราได้สูญเสียตัวตนของเราเอง จนทำให้เรานี่ทำเรื่องที่มันใหญ่ เหมือนคนอื่น เหมือนคนที่อื่นที่จะทำไม่ได้ แต่เราก็ทำได้ สุดท้ายเมื่อพลาดไปแล้ว ใครพูด ใครเตือน ใครอะไรก็ไม่ฟัง เราก็ยิ่งถลำลึก หรือสรุปง่ายๆ ก็คือว่าเสียเพราะคารมคน เพราะฉะนั้นผญาบทนี้ท่านมีความหมายแฝงว่า ทำสิ่งใดก็ตาม ถ้าเรามีสติ มีปัญญารู้ตัวเองอยู่เสมอ เราก็ไม่พลาดง่ายๆ เหมือนคนเราที่มีอายุมากๆ มีประสบการณ์มากๆ มักจะหละหลวมในการระวังตัว ระวังใจ ระวังตน จะทำอะไรก็ไม่กลัว เพราะว่ามีความกล้า เพราะว่าคิดว่าตัวเองมีประสบการณ์แล้ว แม้จะเกิดปัญหาอะไร ตัวเองก็สามารถแก้ได้แน่นอน สุดท้ายทำให้เกิดความมั่นใจในตัวเองมากเกินไป จนลืมคิดถึงความรู้สึกในจุดเล็กๆ น้อยๆ สุดท้ายก็ทำให้เราหลุด เราควบคุมตัวเองไม่ได้ เหมือนนักปราชญ์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านบอกไว้ว่า เมื่ออายุมากๆ แล้วสิ่งที่ต้องลดคือความหลง ความโกรธ สิ่งที่ต้องเพิ่มก็คือหลักการและเหตุผล อันนี้นักปราชญ์ท่านเขียนไว้นะครับ ผมไม่ได้เขียนไว้ ผมแค่อ่านแล้วก็มาเล่าให้เพื่อนๆ ฟัง ท่านก็พิจารณาเอาก็แล้วกันนะครับ ก็คงจะฝากไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับผม